สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้กำลังสร้างเจดีย์อยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ แต่ปลูกสวนหย่อมเสร็จแล้วค่ะ สวยมากนะคะที่นี่ เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อวานนี้ค่ะ แต่หญ้าปลูก 2 เดือนค่ะ 2 เดือนให้หลังนะคะ หญ้าก็ติดแล้วสวยแล้ว เราปลูกสวนหย่อมเสร็จก่อนเจดีย์นะคะ เจดีย์ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ถ้าผู้หญิงว่างก็ทำสวนหย่อม ปลูกหญ้า ปลูกเลียงผา ปลูกต้นหมาก ก็ต้นไทรค่ะ เข็มทองก็ได้มาปลูกนะคะตรงนี้ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ มีต้นสารด้วยค่ะ รอบเจดีย์ ปลูกเสร็จเมื่อวานนี้ นี่ค่ะเจดีย์วันนี้ก็ขึ้นสาบนะคะ เมื่อวานนี้จับเหลี่ยมข้างบน วันนี้อาจจะได้ขึ้นสาบค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าต้องทำงาน หลวงปู่หลวงตาท่านก็ไม่ชอบให้จับโทรศัพท์ วัดป่าภูกระโล้นนะคะ หน้าเห็ด เห็ดละโงกก็จะออกนะคะ เพิ่งออกไป 2 วันก่อน ไปเก็บ นี่มีต้นสารนะคะ วันนี้อากาศดี เราเดินไปดูรอบๆต้นชาดัดนะคะ ชาดัดก็เพิ่งจะปลูกไปเมื่อวานนี้นะคะ นี่ชาดัดค่ะ
แกกินอะไรอยู่ไหนแต่ ตกห้ามมันบ่
ข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านล้อมรอบเลยนะคะ นี่ป่าเห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกออกแล้วนะคะ นี่คือเห็ดละโงกนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมเมตตากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องไปทำงานแล้ว ต้องขึ้นยอดเจดีย์แล้วค่ะ